วางแผน สิบ นาที สร้างรายได้เพิ่ม สิบ เท่า คุณมีเวลาสัก สิบ นาทีไหมครับ แค่ สิบ นาทีในการวางแผนครับสามารถเปลี่ยนรายได้ของคุณให้เพิ่มได้ถึง สิบ เท่า ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เริ่มจากการเขียนเป้าหมายรายได้ของคุณ เช่นคุณต้องการเพิ่มรายได้ สิบ เท่าภายใน สาม ปี หรือมีรายได้เสริม สองหมื่น บาทต่อเดือน สอง สำรวจทักษะที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณถนัด แล้วตั้งคำถามว่าฉันสามารถสร้างรายได้จากสิ่งนี้ได้ยังไง สาม หาโอกาสสร้างรายได้ครับจากหลายช่องทาง เช่นงานเสริม การขายสินค้าออนไลน์ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ สี่ กำหนดเวลาให้ตัวเองทำสิ่งใหม่ๆครับที่จะช่วยเพิ่มรายได้ทุกสัปดาห์ เช่นเขียนแผนการขายหรือสมัครคอร์สพัฒนาทักษะ สุดท้ายครับติดตามความก้าวหน้าครับทุกๆ สิบ นาทีที่คุณใช้วางแผนแต่ละวันจะช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายได้เร็วขึ้น การวางแผนเล็กๆ แต่ลงมือทำทุกวันครับสามารถช่วยรายได้ของคุณเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับลองเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ดูนะครับพิมพ์คำว่าสนใจที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับและผมจะส่งชีทที่จะช่วยวางแผน สิบ นาทีของคุณไปให้เลย อย่าลืมฝากติดตามช่อง The Money Secret ของเราด้วยนะครับเพื่อเคล็ดลับการเงินดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับ